สนับสนุนโดย ฮันเดสพัท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ
ร้อยเอกจุมลพัฒน์หอมวิทยาองศานะครับเป็นผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการและบริการครับ
ค่ะรบกวนพี่ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่หน่อยได้ไหมคะว่าสุนัขที่อยู่ในกรงเนี่ยคือยังไงอะคะพี่
ครับก็สุนัขที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกองร้อยตอนนี้ก็อาจจะมีในส่วนของสุนัขที่ปลดประจำการนะครับสุนัขที่รอปลดประจำการและก็สุนัขที่พักฟื้นคำว่าปลดประจำการนี่คือสุนัขที่เกษียณแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วสุนัขที่ปลดประจำการกับสุนัขที่พักฟื้นดูแลต่างกันไหมคะพี่
การดูแลในส่วนการปฏิบัติบำรุงในแต่ละวันเนี่ยครับก็ไม่แตกต่างกันนะครับแต่ในส่วนของคำว่าพักฟื้นเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเรื่องสุขภาพของเขาครับเพราะว่าในความว่าพักฟื้นนี่คืออาจจะสุนัขมาจากทางโรงพยาบาลสุนัขทหาร
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เราก็มาสังเกตการณ์แล้วก็ ดูแลในด้านสุขภาพของเขามากเป็นพิเศษอีกนิดนึงครับ
ค่ะแล้วสุนัขที่ปลดประจำการนี่คือต้องอายุเท่าไหร่อะคะพี่
ก็อายุตั้งแปดปีขึ้นไปครับน้องน้องสุนัขจะอายุแปดปีขึ้นไปก็จะต้องดำเนินการจำหน่ายออกจากทางบัญชีครับก็คือให้เขาเกษียณนั่นเองครับ
ก็คือสุนัขที่เกษียณเราจะเรียกว่าสุนัขที่จำหน่ายใช่ไหมคะ แล้วเราจะดูแลเขาจนจบอายุขัยก็คืออยู่แถวๆนี้เหรอคะ
ชาวเขาจะอยู่ก็จะเป็นพื้นที่ของสุนัขที่ใช้คำว่าเกษียณแล้วกันนะครับก็จะอยู่ตรงพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยตรงบริเวณทั้งสองคอก
ค่ะ ค่ะ
นี้ครับ
กิจวัตรประจำวันของสุนัขที่เกษียณแล้วนี่ต้องมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของหมวดสัตวรักษ์นะครับของกองร้อยทางหมวดสัตวรักษ์ก็จะมีน้องพลทหารครับเป็นพลลูกมือนะฮะคอยทำความสะอาดคอกตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะฮะของแต่ละวัน
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตอนหกโมงเช้าน้องๆหมาที่เกษียณก็จะไปอยู่แปลงปล่อยแล้วก็แปลงล่ามครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เพื่อที่จะให้น้องพลลูกมือเนี่ยมาทำความสะอาดคอกให้น้องหมาเขาครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหมาที่เกษียณใช่ไหมคะ
ใช่ครับหมาที่เกษียณแล้วครับก็จะ อยู่ที่ข้อของหน่วยครับ
อ๋อค่ะแล้วชื่ออย่างชื่อพวกนี้คือพี่ตั้งยังไงอะคะ
ก็ตั้งจากพ่อแม่พันธุ์ของเขาครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเจ้าโอ๊ตก็คือชื่อน้ำหน้าของพ่อแม่เอามารวมกันเป็นโอ๊ต
อ่าใช่ครับ
อย่างตัวนี้ก็เป็นพันธุ์อะไรคะพี่
อันนี้เป็นสายพันธุ์เยอรมันครับอายุ สิบเอ็ด ปีหน้าที่สุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดนะครับ ครับก็ของชื่อเจ้าของก็ผู้บังคับสุนัขคือสิบเอกรัตนชาติปีชาชาตินะครับน้องโอ๊ตเนี่ยครับก็ถึงเกณฑ์ในการจำหน่ายแล้วก็คืออายุเกินแปดปีแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็คือแต่ละสายพันธุ์ก็มีหน้าที่ต่างกันด้วย
ใช่ครับ
ค่ะพี่แล้วที่แขวนอยู่นี่คืออะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้ก็คือเสื้อกันหนาวนะครับของน้องหมาครับก็คือในห้วงนี้เข้าสู่ห้วงฤดูหนาว
ค่ะ อ๋อ
พอดีนะครับผู้บังคับกองพันสุนัขทหารท่านก็เลยมีนโยบายครับก็คือเพื่อให้สุขภาพเขาแข็งแรงครับ
ค่ะ
ก็เลยได้จัดซื้อมาไว้ให้กับน้องๆครับ
ก็คือใส่ให้ตอนกลางคืนเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับก็คือพอทานข้าวแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ใส่เสื้อหนาวครับแล้วก็ตอนเช้าสายๆแดดออกแล้วก็ถอดเสื้อหนาวออกครับ
ค่ะเห็นตะกี้นี้พี่บอกว่ามีนางเอกตัวเด่นรอเราอยู่
ใช่ครับ
รบกวนพาไปชมได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ้าวนั่งลูกอ้าวซัฟฟิน
เอาซัฟฟินซัฟฟินซัฟฟิน
มา ซัฟฟินนั่งลูก
นี่ อายุเท่าไหร่คะ
ค่อยซัฟฟินนี้อายุแปดปีครับ
นี่คือพันธุ์อะไรคะพี่
อันนี้คือพันธุ์ลาบราดอร์ครับ
อ๋อมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ในส่วนของหน้าที่ของเขาคือสุนัขตรวจค้นยาเสพติดให้โทษครับก็ยาเสพติดทุกประเภทนะครับที่ได้รับการเรียนจากทางโรงเรียนสุนัขทหารมานะครับเขามีความสามารถพิเศษของเขาด้วยครับก็คือในส่วนของงานกิจการพลเรือนต่างๆที่ว่าวันเด็กหรืออะไรต่างๆที่ทางโรงเรียนหรือต่างร้องขอไปครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีสวัสดีครับอ้าวซัฟฟินอ้าวลูกดีครับ
ค่ะ ไหนโชว์ดิ เอ๊ะตอนนี้ได้เวลาเหมือนให้อาหารหรือเปล่าคะ
ก็ใกล้ๆแล้วครับใกล้ถึงเวลาทานข้าวของเขาแล้ว
งั้นขอไปแอบดูกันได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ ไปซัฟฟินไปลูกไป
ค่ะและตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือการบำรุงเลี้ยงสุนัขหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้อาหารสุนัขนั่นเองนะคะ กำลังเปิดกรงเลยเข้าไปแล้วก็จะไล่ไล่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ครับก็ไล่มาเรื่อยๆครับจนน้องสุนัขทหารตัวสุดท้ายนะครับครับก็จะให้ทุกเวลา สิบห้านาฬิกาของทุกๆวันครับ
ก็คือปกติเขากินกันวันละกี่มื้ออะคะ
เขากินก็โดยปกติก็คือวันละมื้อนะครับแต่ทีนี้ห้วงเวลาก็แล้วแต่ในบาง
อ๋อ
ที่ยังไม่เกษียณเนี่ยก็อาจจะเป็นเวลาอาจจะไม่ตรง สิบห้านาฬิกาแต่ทีนี้ในส่วนของสุนัขที่เกษียณหรือปลดประจำการแล้วก็จะเป็นเวลา สิบห้า นาฬิกาครับของทุกๆวันครับ
อ๋อ แล้วนอกจากการดูแลที่ให้อาหารเป็นเวลาอย่างนี้แล้วมีการดูแลในส่วนอื่นๆของน้องสุนัขไหมคะ
มีครับก็จะมีในส่วนของด้านสุขภาพนะครับประจำสัปดาห์นะครับก็จะมีในฐานสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสุนัขทหารศูนย์การสุนัขทหารครับให้การสนับสนุนครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการตรวจสุขภาพโดยรวมครับฉีดวัคซีนตามวงรอบต่างๆครับมาตรวจจะมีอาคารสัตวรักษ์ครับหมวดสัตวรักษ์ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือพาน้องหมาไปที่อาคารสัตวรักษ์
ใช่ครับ ครับก็จะมีน้องพลทหารจูงสุนัขไปที่ตรวจกับคุณหมอนั่นเองครับ
แล้วก็จะตรวจ แต่ถ้ามีตัวไหนป่วยหนักๆนี่ก็คือไปตรวจที่เดียวกันป่ะคะ
ถ้าป่วยหนักๆเราก็จะส่งอีกขั้นหนึ่งก็คือไปที่โรงพยาบาลสุนัขทหาร
อ๋อ
ศูนย์การสุนัขทหารครับ
ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ป่านก็ต้องขอขอบคุณผู้กองจุมพลมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ